เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2568 ณ ลำน้ำแม่ลา บ้านแม่ลาผาไหว หมู่ที่ 5 ตำบลขุนแม่ลาน้อย อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เยาวชนก่อการดีตำบลขุนแม่ลาน้อย อำเภอแม่ลาน้อย จัดกิจกรรมโครงการจัดทำฝายชะลอน้ำตำบลขุนแม่ลาน้อย ภายใต้โครงการเยาวชนก่อการดี สนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับชุมชน ประจำปี 2568 โดยมีนายธงชัย จันทรเคหะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขต 3 อำเภอแม่ลาน้อย นายอภิเดช โฆสกธุรการกิจ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขต 1 อำเภอแม่ลาน้อย นายอุทิศ ซาวงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขต 2 อำเภอแม่ลาน้อย นายวีรศักดิ์ ชาญวิริยะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนแม่ลาน้อย นายลิขิต ไชยวงศ์ หัวหน้าฝ่ายวินัยและส่งเสริมคุณธรรม รักษาการในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน สำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด และผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ลาผาไหว หมู่ที่ 5 ร่วมกิจกรรมและให้กำลังใจเยาวชนก่อการดีตำบลขุนแม่ลาน้อย ในการจัดกิจกรรมดังกล่าว